อ่ะพี่พียก
อ่ะพี่บุ๋มฉี่บนที่นอนเลยค่ะ
คิวยงยกขาฉี่ก่อนมา
หนูไม่ใช่หมาเนาะ
ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกันเนาะให้ฉันมายืนฉี่บนที่นอนมันเพ้อเจ้อ
ไป
แต่ใครมีลูกเล็กๆอะครับ
อะ
แล้วหมายถึงว่ายังมีการฉี่รถที่นอนอยู่อะไรเงี้ยอันนี้ช่วยได้เยอะเลยนะ
มา เดี๋ยวหยุดพี่พีแป๊บนึงอะ
แย้มมาเพื่อน้ำ
อ่ะเล่นแล้ว
คุณกำไรคะเอาน้ำมาเสิร์ฟค่ะ
เอาไม้ด้วยเอาไม้ด้วย
คุณกำไร
ฉันไม่กิน น้ำไม่อร่อย
นี่มันไม่ใช่น้ำแร่
อะไรคะ
ฉันไม่กินฉันไม่กิน
คุณกำไรทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ
เอาใหม่เอาใหม่
อย่าพึ่ง นี่เตียงฉันรอแล้วทำยก
มันจะเปียกนะคะคุณกำไร
ฉันมันไม่เปียก
จริงเหรอคะที่นอนอะไรคะคุณกำไร
ก็ยกดูสิมันเปียกที่ไหนล่ะ
ถือไม้ให้หน่อยตัว
ไหน
ไหนอ่ะ
นี่ไง
นี่ค่ะอยู่นี่
นี่เสียบเสียบเสียบเลยเสียบ
อ่ะเล่นใหม่เล่นใหม่
เลยเหรอ
เอาใหม่อ่ะเจ๊ต่อไม่ continue เลย continue ต่อ
คุณกำไรเยี่ยวทำไมคะ น้ำหกไม่ได้แล้วมันต้องเปลี่ยนแล้ว
ต้องเปลี่ยนจุดละ
คุณกำไรฉี่ทำไมคะ
ถ้าฉันฉี่ข้างล่างต้องเปียกเรามาดูกันว่าใครเป็นคนโกหกกันแน่เรื่องนี้
มา
ท่านพี่ต้องอย่ายอมนะคะถ้าหนูไม่ได้โกหกพี่ต้องไล่เขาออก
เพิด เพิดไปไหน
ไล่ใครออกคะ
นู่น
ไล่นางนี่ออก
ไม่ได้นะคะ
ไหน ยกเดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวกิน
นี่ไง ตรงนี้มันไม่เปียกเห็นไหม
อ่ะมือพี่บุ๋ม
ไม่มันเป็นผ้าเป็น texture ผ้า
อันนี้เรา
มันไม่เปียกตรงนี้แต่ตรงนี้มันเปียกแสดงว่านางนี่มันสาดน้ำใส่หนูค่ะพี่พีท
ไม่จริงนะคะคุณกำไร
เก็บของออกไปจากบ้านเดี๋ยวนี้
ไม่จริง ไม่เปียก
อ่ะกดได้เลยนะคะกดได้เลย
เหมาะสำหรับคนที่มีแฟนนะคะอารมณ์รุนแรง
ขา
ค่ะ
ชอบสาดน้ำ
คุณกำไรเช็ดเองเถอะค่ะ
ไม่
ดู
แต่มันเช็ดง่ายอะดูนะดูอะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เนี่ย
ดีมากเลยเนี่ย
น้ำมันแห้งขึ้นแบบคือมันเช็ดง่ายมากทุกคน
นี่น้ำขวดหนึ่งนะ
พอเล่นละครคนขึ้นเลยคนชอบดู ละครคุณธรรมหลังข่าว
ชอบ เออ
คนก็ชอบดูละครลิง
มา
ที่รัก
งั้
มาเร็ว
นเรามากลับฉากเดิมอ่ะ ที่เรา
เธอฉันจะหนีตามเธอไปเธอ เธอ เธอ
มัน
เธอ
เปิดกล้องแล้ว
เธอ เธออย่าไป เธอ ฉันรักเธอเธออย่าไปได้ไหมเธอ เธอถึงฉันจะแต่งงานแล้วฉันก็รักเธอนะเธอ
คิวคิวตัวร้ายทำไม
เธอ
เธอจะมาแย่งสถาพรของฉันทำไม
เธอ จ้า
เธอมีกันพรแล้วนี่มันสถาพรของฉัน
ขอโทษได้ไหม
ไม่ได้นี่มันของฉัน
เธอฉันสัญญาว่าฉันจะซื้อที่นอนนุ่มๆให้เธอนอน
เธอไปอยู่กับกันนพร
เธออยู่กับฉัน
เธอไปนอนเร็ว
เธอ เธอไปนอนเธอนอน
มันหมดบทแล้วมันหมด airtime ฉันแล้ว
เธอ
หมดแอร์
ก็ครั้ง
อันนี้ test
อันนี้สวรรค์เบี่ยงคู่นี้
สำหรับ ผู้ใหญ่ที่
เธอ
อาจจะ
ทำไม
ไอ้นี่ ต้อง พลิกตัวง่ายเตียงนะ
เตรียมมา
หมายถึงว่าถ้าที่บ้านมีคนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ใช่มีคนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อันนี้ก็
ไหนลอง test หน่อย test อีกทีหนึ่ง
เธอของให้คุณหญิงสิ
อ่ะคุณหญิงไปดูแลคุณหญิงเลยค่ะ
กำไรมาช่วยคุณสมจิต
ไม่คิวไป
กำไรมาดูแลคุณสมจิต
คุณหญิงคะไม่เจอกันแป๊บเดียวผมร่วงเยอะมาก
คุณสมจิต
เดี๋ยวนะถ้าคิวอยากได้สมบัติของคุณหญิงอ่ะ
คุณหญิงคะอยากได้วิกใจซีร่าทรงไหนดีคะ ไม่เจอกันแป๊บเดียวผมร่วงหนักเลยนะคะ
มาล่ามาให้หน่อย
เอาฟาร่าเหรอคะ ได้ค่ะเดี๋ยว
โอ๊ย
ไม่เมื่อกี้หายไปไหนตัวนึง
ไม่ต้องเครียดนะคะ
ปล่อยค่ะ
โอ๊ยเอาอะไรมาดันหลังคุณหญิงหน่อย
คุณหญิง
คุณหญิงดูหลังข้างนี้เอียงอ่ะ
คุณหญิงลืม take ฮอร์โมนหรือเปล่าคะหน่วยขึ้นเยอะมาก
คุณหญิงมันเป็นอย่างนั้น
จากหญิงกลายเป็นชายแล้ว
ไม่แต่นี่มันจริงค่ะเนี่ย
เรื่องดีอ่ะ
สำหรับผู้สูงอายุที่แบบว่าไอ้นี่
แล้วคุณหญิงนอนอย่างนี้ก่อนจนกว่าจะจบไลฟ์นะนอน
หรอ
เรามีบทพูดปะ
ต่อ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาขายค่าครูเอ้ยอยู่เตียง
ขายเตียงก่อนเพราะเมื่อกี้มีคนถามว่าถ้า
เตียงดีกว่า
ไหน
ซื้อเตียงได้อะไรบ้าง
ถ้าสมมติว่าเราจะมาลอบทำร้าย
ขอที่นอน
นี่
คุณหญิง
ก่อนไม่ใช่เตียงที่นอนคุณบุ๋ม
พี่พีทหนูจะลองกระโดดขึ้นไปว่าคุณหญิงจะรู้สึกไหม
ไม่หายไปไหนอันนึงอ่ะ
ได้
คุณหญิง โอ๊ยคุณหญิงตาเหล่เลย
คุณหญิง
ทำไมสมหญิงทำอย่างนี้คะ
หมา
เอากำไรออกไป
กำไรนี่
เอากำไรออกไป
ไม่ชอบ
ไม่เอากำไร
กำไรเธอออกไปเดี๋ยวนี้ กำไร
เอากำไรออกไป
อ่ะงั้นขาย
คุณหญิงลั่นทมไม่ชอบกำไร
เอาขาย
สรุปมันเรื่องไหนอะคิว
หลายเรื่อง
หลายเรื่องมากตอนนี้
อาขายมาแม่
มา
เมื่อกี้มีคนถามค่ะพี่พีว่าเตียงนอนได้อะไรบ้างเขาจะกด
เตียงนอนได้อะไรบ้างเหรอครับ
มาหนูถือเองหนูถือเอง
อ่ะ
ที่นอนค่ะคิวที่นอน
เตียงฟู
ที่นอน ใช่ฟูก
ก ต้องบอกว่าได้ฟูกนะครับได้ฟูกตัวบนนะ